สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ มาดูกันวันนี้เรามาอัปเดต ชุดกรองโคตรเทพของเรานะ drum filter นะครับ อันนี้จะให้ดูก่อนนะครับ สภาพน้ำดีงามนะครับ ไม่ขุ่นนะ แหม ไม่ขุ่นนะ โอ้โห ดูปลาคึกคักคึกคัก ถือว่า ถือว่าพอใจนะ ผมพอใจมากนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเรามีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่จะทำให้เราทราบว่ามันดีกว่าเดิมไหมนะครับ อ่ะ ให้ดูเลย อันนี้เป็นถังพักนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์มันจะมีตะกอนเยอะมาก แต่อันนี้ให้ดูนะ นี่ น้อยมาก น้อยนะ นะครับ ตั้งแต่เขาทำมาเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งละนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ นี่ ดูนะ น้อยมากเลยนะ อาทิตย์กว่าๆด้วย ตั้งแต่ทำมาสองเกือบสองอาทิตย์ อ่า แล้วมาดูนี่ผมเอาหินออกมานะ นี่ครับ เฮ้ย สะอาดว่ะ ยังสะอาดอยู่ จำได้ไหมเวลาผมล้างหินทีไรเนี่ย โอ้โห เป็นคราบอย่างนี้ติดเต็มเลย แล้วในถังนี้ก็จะติดเต็มเลย นี่ยังสะอาดอยู่นะ นี่ นี่ ถือว่าดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการรื้อออกมานะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันโอเคไหมนะครับ แล้วผมก็จะดูด้วยว่ามันดีขึ้นไหม แต่ว่าเท่าที่ดูด้วยตาตอนนี้มันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คราบสกปรกเนี่ยมันน้อย น้อยเยอะเลยเนี่ย ดูสิ เนี่ย ปกติหนาเตอะเลยนะ แต่ตอนนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ก็ต้องดูที่แผงตัวนี้เราด้วยนะครับ ตัวใยกรองของเราด้วยว่าใยกรองของเราเนี่ยมัน เออสกปรกมากน้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ โอ้ ถือว่าดีนะ นี่มีแค่นี้เองนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับหนาแน่นนะครับ ซึ่งปกติมันจะหนาแน่นมาก เออ เฮ้ย แสดงว่ามันกรองไปได้เยอะนะ เนี่ย ดูดิ มันกรองไปได้เยอะ เยอะมากเลยด้วย ไม่ใช่เยอะธรรมดา เยอะมาก เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มันจะ flushing หรือเอา เอาน้ำออกเนี่ย ที่เป็นน้ำสกปรกเนี่ยออกไปเยอะ ไหลเป็นร้อยร้อยครั้งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้นะครับ ว่ามันเอาทำงานเนี่ย เอาน้ำของเสียออกไปเท่าไหร่นะฮะ กี่ครั้ง ในแต่ละ ในแต่ละ drum filter ก็จะเอาออกไม่เท่ากันนะครับ เอาออกไม่เท่ากัน ตัวที่มีความละเอียดน้อยก็จะทำงานเยอะกว่าตัวที่มีความละเอียดสูงนะครับ อ่ะ มาดู นี่ครับออกมาแล้ว โอ้ยอย่างเมื่อย นี่ ก็ถือว่าสกปรกน้อยกว่าที่เคยเป็น นี่เห็นไหม แสดงว่า drum filter ที่เป็นระบบ สองระบบนะครับ คือระบบหยาบกับละเอียดเนี่ยทำงานได้ดีกว่าที่จะติดตั้งตัวเดียว อันนี้เห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบซะหน่อยหรือ เอ่อ ท่านใดมีงบนะครับ ติดเป็นแบบสองระบบ ก็จะสามารถที่จะทำให้ระบบน้ำของเราดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะล้างเนาะ ตอนนี้ผมวันนี้ผมก็เลยรื้อให้เพื่อนๆดูเลย อันนี้ก็ประมาณเกือบๆสองอาทิตย์ ปกติผมจะต้องทำความสะอาดทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะฮะ อันนี้ก็เกือบๆสองอาทิตย์นะครับ นี่วิธีการล้าง อันนี้เราก็ใช้ต่อเนาะ แล้วเราก็ฉีดออกไปเฉยๆ ก็ทำให้เราทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วย อ่า ผมก็ทำความสะอาดเฉยๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สภาพ เออ เออ สะอาดจริง สะอาดจริง เออ เออ สะอาดจริง เนาะ นี่ถ้าเกิดเป็นดำสมัยก่อนที่เรามีตัวเดียวนะฮะ มันจะสกปรกมาก อันนี้สะอาดมากเลย เออ มัน มัน มันกรองออกไปได้เยอะเลยอ่ะ เออ อันนี้ดี ปกติ โอ้โห ข้างล่างนี่ อย่างเยอะเลย อันนี้ถือว่าน้อยมากนะฮะ อันนี้เห็นผลได้ชัดมากนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการล้างถังให้สะอาดนะครับ เอออ่ะ ทำการล้างกันต่อนะฮะ ก็ถือว่าสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับ จากการใช้ Double Drum Filter นะครับ ของพี่ปรีชาในรอบนี้นะ มีทั้ง เอ่อ กรองละเอียดและก็กรองหยาบนะครับ ที่ ร้อย ไมครอน และก็ สามสิบ ไมครอน นะ สะอาดจริงๆ สะอาดกว่าหลายเท่าเลย เป็น สิบ สิบ เท่าเลย เนี่ยดูดิครับ แล้วตะกอนที่ออกมาจากระบบก็เล็กมากด้วยนะครับ เล็กจริงๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นเศษ เขาเรียกว่าเศษตะไคร่ นี่ เศษตะไคร่ที่มันติดค้างอยู่ เท่านั้นเองนะฮะ เออ สะอาดจริง ล้างง่ายขึ้นเลย ตอนนี้ล้างง่ายเลย ถังนี่ล้างง่ายอะ เพราะว่าเศษตะกอนที่มันออกมาคือมันเล็กมากอะครับ อันนี้ในบ่อนี้ครับ ในถังพักที่หนึ่งเนี่ย เอ่อ เพื่อนๆสามารถทำเป็นระบบ เอ่อ เขาเรียกว่า เพาะจุลินทรีย์ก็ได้นะครับ เราสามารถเพาะจุลินทรีย์ใน ในถังนี้ก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวไว้อยากจะทดลองทำเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยทดลองทำ นะฮะ อาจจะช่วยให้น้ำเนี่ย มีคุณภาพมากขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็ได้ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทดลองทำนะฮะ ผมยังใช้วิธีการพักตะกอนพักเมือกอยู่ นะครับ ก็ยังใช้เป็นลักษณะเหมือนถังกรอง ชุดกรองอยู่นะครับ เป็นกรองชั้นสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่บ่อปลา นะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ ถังจุลินทรีย์เพาะเชื้อก็ได้ ก็น่าจะดี เนาะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ให้ดูนะครับ ชุดกรองเนี่ยครับ drum filter double drum ตัวนี้กรองหยาบนะครับ ร้อยไมครอน แล้วก็อันนี้กรองละเอียด สามสิบ ไมครอน นะครับ เพราะฉะนั้นตะกอนที่ออกมาก็จะเล็กมากนะฮะ ทำให้ถังของเราถังพักสุดท้ายก่อนสุดท้ายของเราเนี่ย มีความสะอาดมากขึ้นเยอะ นะ แล้วก็อันนี้ถังสุดท้ายที่เรา ใส่ ยู วี เอาไว้ก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ผมใส่ ยู วี ไว้ข้างในนะ ผมปิดไฟ นะ น้ำในบ่อเราก็จะใสมากนะครับ นะ ใสมากขึ้นเยอะเลย โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ให้ดูเท่านี้ นะ เดี๋ยวผมจะล้างต่อ นะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ ผมจะทำการ ถ่ายให้ดูว่า หลังจากเราล้างแล้วเนี่ย ตัวกรองหยาบร้อยไมครอนกับตัวกรองละเอียด จะทำงานอย่างไร อ่า นะ จะทำงานอย่างไร นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ตัวนี้ทำงานเบาลง ตัวนี้ทำงานกรองละเอียดทำงานมาก อ่า เพราะว่าเศษตะกอนที่ออกมาจากระบบหลังจากที่มันรันไปแล้ว สี่ห้า วันเนี่ย เศษตะกอนที่ออกมาจากบ่อปลามันละเอียดมาก ละเอียดจนกรองหยาบทำงานน้อยลง เพราะฉะนั้นมันคือการประหยัดในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเราใช้กรองหยาบอย่างเดียวมันอาจจะประหยัดน้อยกว่า แต่พอใช้กรองละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย ประหยัดมากเลย อ่า กลายเป็นประหยัดขึ้นเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้ผมไปถ่ายให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆ แล้วก็นำเสนอความรู้นะครับ นำเสนออะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆเราดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ภาพ drum filter ที่เป็น double drum filter นะครับ ตัวนี้กรองร้อยไมครอนนะครับ ต่อเชื่อมมายังชุดนี้นะครับ สามสิบ ไมครอน นี่ครับ อ่า ให้ดูภาพมุมสูงๆนะครับ อันนี้ สามสิบ ไมครอนทำงานนะครับ ตัวนี้ โอ้โห สะอาดฝุดๆเลยครับ สะอาดมาก ดูน้ำดูน้ำที่ออกนะฮะ น้ำที่ออกไปข้างล่างนะ ใสเลยนะ อ่า น้ำอันนี้น้ำที่มาจากร้อยไมครอนนะครับ อ่า สะอาดนะครับ แล้วก็ไปเจอสามสิบอีกยิ่งสะอาดเลยนะครับ อันนี้คือร้อยไมครอนนะครับ นี่ครับ น้ำที่เข้ามาจะอยู่ช่องนี้นะ <coughs> นี่ครับ ช่องเข้าน้ำนะครับ ระบบดีมากนะ เดินท่อเดินอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็การทำงานก็ง่ายนะครับ นี่มองจาก top view นะครับ อันนั้นบ่อปลาผมนะครับ นี่เอาละครับ โอเค ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ วันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการ test ไปอีก อ่า นะครับ หนึ่งอาทิตย์ทุกๆหนึ่งอาทิตย์เราจะมาดูนะฮะ ว่ามันโอเคไหมนะครับ นี่ครับ น้ำออกมาใสเลยนะ ใสกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะ เพราะว่าเราผ่านนี่ครับ พอมันผ่านถัง เอ่อชุดกรองชุดแรกนะครับร้อยไมครอนมาสามสิบก็มาพักที่อันนี้อีกทีหนึ่งครับ ดักเมือกนะครับ ดักเมือกนี่ เมื่อกี้เปลี่ยนชุดกรองไปแล้วนะฮะ เปลี่ยนผ้ากรอง เปลี่ยนใยกรอง แล้วก็ใส่หินภูเขาไฟนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ยู วี นะครับ ยู วี เห็นไหมครับ ยู วี นะ ช่องนี้เป็น ยู วี นะครับ โอเค เมื่อกี้เติมน้ำยาฆ่าเชื้อไปนะครับ นี่ครับ เติมไปละ เติมไปเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนชุดกรองนะฮะ หินกรองเราอาจจะสกปรก เราก็ใส่ฆ่าเชื้อไปตรงข้างล่างให้มันผ่านชั้นหินกรองไปฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำเข้าบ่อแล้วครับ เพราะเราถ่ายน้ำออกไปนะ ส่วนหนึ่ง เพราะวันนี้ผมล้างกรองระบบกรองนะฮะ ผมก็ถ่ายน้ำออกไปส่วนหนึ่ง เอาน้ำใหม่เข้ามานะครับ ปลาจะได้สดชื่นนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ